ถึงเมียจะเกาะติด ก็ไม่มีสิทธิ์ห้ามผมไปหานักศึกษา ตัวจริง ไม่เกรงใจเมีย วันนี้วันที่ 10 กันยายนนะครับ แสงเหนือเข้ามาฉีดยาหอมนะครับ หอมแสงเหนือ ได้ 39 วัน ก็โตก็พอใจแล้วนะครับฮอร์โมนแสงเหนือก็จะอัดน้อยลง ได้ยินว่าเมื่อวานหอมเบอร์สวยนะครับไร่ละ150,000ไร่ละ150,000คือหอมต้องใช้คำว่าหอมนางฟ้าละกันคงต้องสวยแบบนางฟ้านะแต่หอมแสงเหนือยังเป็นนางมาร้ายอยู่ กว่าจะขายได้ก็คงจะต้องมี50 วันละครับอยู่กับความจริงครับไม่หลอกตัวเองแต่ไม่เป็นไรครับขอให้ได้ขาย ก็ยังต้องสู้กันต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าแสงเหนือผสมอะไรครับรอบนี้แสงเหนือก็จะเน้น หนอนชอนใบ แล้วก็ยาเชื้อรานะครับเพราะหนอนชอนใบแสงเหนือ10 วันฉีดครั้งนะครับ ไม่ดุเหมือนที่อื่นนะครับ ที่อื่นFC โทรมาคุยตลอดว่า2 วันฉีดยังไม่อยู่เลยแล้วแต่พื้นที่นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าแสงเหนือผสมอะไร ดูกันเลยครับว่าวันนี้แสงเหนือผสมอะไรนะครับหอม39 วันฮอร์โมนก็จะเบาลงแล้วนะครับ ตัวแรก ซีแม็กปลาทะเลหมัก อัดฮอร์โมนครับ ตัวแรกฮอร์โมน ตัวที่สองเร่งรากตัวนี้ใช้ดีนะครับ ซอยเทคนี่ดีโอ้ยไม่บอกยี่ห้อไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ไม่บอก เร่งรากนะครับขาดไม่ได้ หอมถ้ารากไม่เดิน ถ้ารากไม่เดินก็ไม่โตนะครับอยู่ไกลๆหน่อยให้ติดแบบเต็มตัวใช่ อยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ จะได้ไม่ต้อง ใส่ไป2 ตัว ตัวนี้เร่งการแตกยอดนะครับหอมแสงเหนือก็ยังโตไม่เต็มที่นะครับก็เร่งการแตกยอดไปต่อนะครับ เร่งการแตกยอด ตัวนี้ ไบโอโฟนะครับ เร่งการแตกยอดแตกใบให้กินอาหารยี่ห้อนี้ก็ดีนะครับผม ใส่ไป หกมั่งอะไรมั่งไม่เป็นไรครับฮอร์โมนทั้งนั้น พอหอมแสงเหนือก็โตไม่ถูกใจนะครับ อายุได้แล้วลืมเดี๋ยวลืมแคลเซียมโบรอนต้องใส่หน่อย ใบหนานะครับไม่ใส่เดี๋ยวใบแตก แล้วช่วงนี้หน้าฝนด้วยครับเลยต้องใส่แคลเซียมโบรอนนะครับ แคลเซียมโบรอนแคลเซียมโบรอนจบครับฮอร์โมน แค่นี้พอ คราวนี้ก็เป็นเชื้อรา เชื้อราคราวนี้หอมใกล้ถอนแล้วแสงเหนือก็จะใช้ยาดีแล้วนะครับ ตัวนี้ครับชื่อสามัญ เฮ้ยมึงไม่ต้องถ่ายใกล้หรอกมึงไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ไอ้เหี้ย เอาบอกยี่ห้อพอเอ้ยบอก ฟูโอไพแลม ไตฟ็อกซีสโตบินนะครับเชื้อราตัวนี้ดูยี่ห้อผ่านๆพอไม่ต้องถ่ายมากไม่ได้ค่าสปอนเซอร์
เดี๋ยวก็เดี๋ยวได้สปอนเซอร์มั้ง
ใส่100 ซีซีนะครับยาขวดนี้แพง1,000 กว่าบาท มึงไม่ต้องถ่ายยี่ห้อใกล้เฮียวมึงไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ไม่ต้องไปถ่ายเขา บอกสามัญพอให้กลับไปซื้อกันเอาเอง ตัวแรกเชื้อรานะครับ ใส่ตัวนี้ตัวแพงตัวเดียวก็พอละ แอนตาโคน โพพีเนบนะครับชื่อสามัญโพพีเนบนะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้องถ่ายยี่ห้อเดี๋ยวไม่ได้ครึ่งกิโล ตอนนี้หน้าฝนนะครับฝนตกทุกวันเชื้อราก็ต้องเน้นนิดนึงนะครับ แล้วที่แสงเหนือน้ำจะแช่ท้ายๆนะครับแสงเหนือก็จะใส่ เมทาลักซิลนะครับการรากเน่าโคนเน่านะครับใส่ไปด้วยนะครับไม่แพงใส่ไป จบเชื้อรานะครับคราวนี้ก็เป็นยา หนอนชอนใบนะครับ ไล่แสงเหนือหนอนชอนใบไม่ดุครับ 8-9 วันหรือ10 วันแสงเหนือก็จะฉีดยาหนอน1 ครั้งนะครับตัวนี้ก็ตัวเดิมเลยมันอยู่ก็ใช้ครับ เมท็อก ไซฟิโนไซด์นะครับบวกสไปนิโทแรมนะครับยี่ห้อนี้ก็ดูเอาผ่านๆนะครับ แต่สำหรับพื้นที่ที่หนอนชอนใบดุๆนะครับ2 วันฉีดยังไม่อยู่เลยถ้ามันไม่อยู่นะถ้าเกิดมันกินแบบใบซุดอะ ถ้าหนอนชอนใบกินถึงขั้นใบซุดแล้วนะครับ ก็เหนื่อยหน่อย แต่โชคดีที่ไร่แสงเหนือครับ หนอนชอนใบไม่ดุนะครับผม แล้วแต่พื้นที่นะครับไม่มีสูตรตายตัวนะครับดูเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับมือใหม่ แล้วแสงเหนือใช้ตัวเดิมครับอยู่ครับเบนฟูลาคาบครับ500 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร ไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะครับ แสงเหนือเกษตรพารวย หรือเข้าไปดูที่เพจแสงเหนือเกษตรพารวยได้นะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อคลิปมีประโยชน์นะครับ ตอนนี้หอมแพงนะครับผม หอมสวยเบอร์นางฟ้าไร่ละ150,000หอมแสงเหนือเป็นเบอร์นางมารร้าย ยังไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะครับ ต้องดูกันต่อไปนะครับผม นี่ครับดูครับยาเข้ากันดีนะครับผมใส่หนอนไปแล้ว คราวนี้ก็ใส่เชื้อรานะครับ คนด้วยเฮียคนด้วยดูยาเข้าก็ดีนะครับ ผสมแบบแสงเหนือครับขนาดใส่หลายตัวก็ยังเข้ากันดีนะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ